ไหนบุ
เดี๋ยวที่พาไปหรอก
นี่ดินั่นดิ
ใส่
นั่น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 อ่านเอานั่นนี่อย่างนั่น
เจ้าอีละกรรม
เทศรังสีแมนหลวงปู่เทศ เทศรังสี
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาถึง เจดีย์พิพิธภัณฑ์พระราชนิโรธ
ขึ้นไปว่านี่ตา
รังสีหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ
อืมตรงเสามันเปียกแน่
วันนี้
ต้องถอดรองเท้า
เว้ย
เราอยู่ที่ วัดหลวงปู่เทศ
บ่ขึ้นไป สาธุเอาอยู่นี่ก็ได้ปูจ้า
บ่ได้บ่ได้
ต้องขึ้นมา
ขึ้นมาจะสัตว์ แสดง
ขอถอยอย่าน้อยใจ
ครับเรามาถึงสถานที่แล้วเด้อ
หลานมาแล้วเด้อ
นะครับ ลูกหลานมาหลายเทียบ่ได้เข้ามา นอบน้อมบูชากราบไหว้ หลวงปู่เอ้ย
แต่เริ่มถอดมือ
มาปิดทอง บริจาคได้
สายหลวงปู่ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับ
โอ้งามงามงาม เว้ย
ลูกหลานมาขอบารมี มาขอคุณงามความดีบารมี
มีบุญวาสนาพอบีบจื้อเพิ่น โอ้ยจะแม่นดีงาม
อธิษฐานเอาแบ่งแล้วก็อธิษฐานจิตทุกคน อธิษฐานจิต อธิษฐานจิตอธิษฐานจิต นี่อัฐบริขารของหลวงปู่ตั้งแต่สมัยยัง อาธุดงค์นี่แปรงสีฟันก็คือกันหมดเลย
เออสมัยเก่า
อืม นี่ อัฐบริขารหลวงปู่ วันนี้ลูกหลานได้มีโอกาสมา
เอ็ม
มาทำบุญ ขอสมบัติ สมบัติไว้ใช้จ่ายในโลกมนุษย์
เดี๋ยวจะเป็นเนี่ยคือเตาเขา มันจะตอนพาลูกเราเป็นเณรเนาะ
เดี๋ยว
ไป
รออยู่นี่
โอ้บอยเห็นอยู่อันนั้น
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานอบน้อมบูชา จิตทิพย์กายทิพย์พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ มื้อนี้ลูกหลานได้มีโอกาสเข้ามาก็ขอพรขอบารมีขอคุณงามความดี เป็นสะพานบุญที่ลูกหลานได้ไปได้มาก็ขอเคารพนอบน้อมเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอพรขอบารมี กับองค์หลวงปู่ จิตทิพย์กายทิพย์ก็ขอให้
มันยังสูงอยู่
โปรดปรานประทานพรให้ลูกให้หลาน
อันนี้ก็สูง
นะครับเบิกทรัพย์เบิกสมบัติให้ลูกให้หลาน
อันนี้สูงกว่าเลย
ผู้ที่กำลังติดตาม เบิ่งกันอยู่ในครั้งนี้ก็ขออนุญาตหลานธรรม โปรดปรานประทานทรัพย์ประทานพรให้ลูกให้หลานให้ได้มีอยู่มีกิน บุญบารมีที่ทำมาได้สร้างมาก็ขอให้
สองห้าสองสี่
ได้กินบ่บกให้จกบ่ลงตามกาลเวลาของลูกของหลาน ปัจจัยที่ลูกถวายมื้อนี้ก็ขอเป็นปัจจัยต่อทรัพย์เด้อหลวงปู่สาธุ
ไม่ของตามผม สองห้าสองสี่ต้องเป็น
สาธุ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าวัดหินบะเป้งเขต
แม่สองห้าสองสี่
ฮะ
หัวเราใส่ไป สลับกันสองห้าสองสี่
พศสองห้าสองสี่
สองห้าสองห้า
สองสองห้าสองห้า
สองห้าสองห้าใช่ไหม
สองห้า
หลวงปู่เทศน์เทศน์รังสีอืม แต่ว่าท่านเอกแต่ว่าโดนตัวนี้เนาะ ครับ โอเคนะครับ
แต่ข่อยตั้งเกิด
ฮะ
ข่อยตั้งเกิด
ว่าท่านเกิดเลยติ
เนี่ย
มึงเกิดเท่าไหร่
เออ
สองห้า
บ่ยาว
สองห้าสามสาม
เป็นน้ำข้าวปลาอยู่ใส่พวก
มือได้ยีแม่แตว
อ๋อข่อยบอกว่าเจ้าบ่ค่อยลงข่อยมันค่อยลงอยู่แล้ว
อืม
จะบ่ไปบอกไผแล้ว
วันนี้ใส่ถุงไปคืนถุงเขา
เรื่องนี้ก็คนละสีแม่มึงเหรอ
อีมันอีมันมันวันปล่อยป้าแม่ไปสิ่งแต่พะนะว่า ข่อยก็มาล้างน้ำบ่ออกข่อยก็ขี้คร้านล้าง
นะครับ
แล้วเก่ามากเลย
แล้วก็
แล้วเก่าครับ
ไปขอพรขอบารมี แอดมินเท่านั้นที่ไม่ได้ไป
ขอเลยเด้นี่เดี๋ยวไปยืนขออยู่นี่เลย
ปัจจัยล่ะ
แต่ใจสะเทือนของเราสิ
ยังก่อน
ปัจจัย
ปัจจัยกับน้ำมันครับ
อ่า
พอใส่เท่ากันแล้วตัว
ขุมเอาขุมทรัพย์ อวยพรหน่อย
ไอ้ถึงเลขรางวัลที่หนึ่งสู่หูทุกคนครับ
เว้าแบบนี้เว้าหันหลังมันบ่เต็มใจนะมันปกตินั่น ยืนแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่ฐานจิตให้ดีๆได้ไหมเนาะ
ให้ถึงเลขสู่หูทุกคนเด้อครับ
เออเว้าเนี่ยล่ะ
อย่าลืม อย่าลืมหาเจ็ดแปดครับ
ยายมาคำนี้ล่ะโอ้ย
โอเค
ไปหาเจ็ดอีกแล้ว
เจ็ดแปด
บอกว่าแปดเก้า
ใช่มันเว้าหลายโตซะ มานำกัน
บอกว่าแปดเก้ามานี่เขาแปดเก้าอย่างเดียว
อืม อัน
แปด
อันพวกนี้ไปจุดธูปอะไรตัวใดก็
หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ออกไปแล้วค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
เลขหุ้นเอาไปกินแล้วค่ะ
ออกไปแล้วค่ะเลขหุ้นกินแล้วค่ะ
ได้ไหมเลขหุ้น
ได้ค่ะห้าพันค่ะ
โอ้ มันสั่นดอกตี
เรามากับบุญค่ะ
มันคือได้ไวแท้หากินง่ายแท้
ทันตาค่ะทันตาค่ะ
ทำงานเดี๋ยวบ่ได้ทำงานเหนื่อยเลยตัวนี้แหม
บุญท่านตา
มีแต่โซเฟอร์เหนื่อยค่ะ
อืม มา
เท่าไหร่คะ
ออกมา
กินเลขหุ้นเรียบร้อยแล้วค่ะศูนย์หนึ่งค่ะ
ยังเหลืออีกจักรอบบ่เนี่ย
ถ้าเขาขายลอยใบก็จะได้ลอยด้วย
เหลืออีกสองรอบค่ะพรุ่งนี้เจอเลขราวนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหม
เจอเลขราวนะคะพรุ่งนี้
ตอนเย็นก็เจอค่ะหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืม
รอบนี้ไม่เย็นค่ะรอบเปิดจะออกหนึ่งหนึ่ง
อืม
จากรอบได้หนูคอยก็ซื้อตามดาวตามเศร้าดาวไปก็
นะครับ
ผู้จ่ายเงินก็จ่ายไป
เอาแต่เงินอย่างเดียว
อ่าอันนี้เข้าไปไปจุดหยุดเอ่อจุดธูปยุทธธรรม ถ้ำเขาคีรีบรรพตนะครับ
ปู่ให้ทันตาค่ะ
ไปจุดธูปอยู่ถ้ำเขาคีรีบรรพตก็
ไปโดดไปใส่กับไปโดดครับจะจะย่ามกับไปกันแหละ
ก็ได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เผอิญพวกนี้เขาหัวไวนะครับ
อืมพวกตะปูแปดค่ะ
หัวไว
เลยซื้อเลยค่ะเลขหุ้นค่ะ
ก็เลยไปซื้อ ก็เลยได้เลยไปจุดธูปได้หนึ่งหนึ่งศูนย์เลขออกอะไรนะ
ออกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
โอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า
โอ้
เราเลยถูกศูนย์หนึ่งค่ะทูปปู่ค่ะ
โอ้
โอ้ย
ถูก
ห้องทองแล้วตัวนี้
ถูกคนละห้าพันค่ะ
ห้องท้องแล้วตัวนี้
เจ๊แมว
โอ้
ห้าพันแล้วได้กิน
ไลฟ์สดหรือหยัง
อ่าสวยคักๆเนี่ย
อืม อ่าโอเคนะครับเรา
เจ๊แมวกับเจ๊อัง
ตามติด
ได้คนละห้าแล้ว ตรงนั้นก็ห้องทองด้วยกัน
ตาม ตามติดชีวิตเราไปนะครับกับช่องตามห้อยอารยธรรมนะพี่น้องเด้อ
มันเข้ามาไปบนมันติดตามตลอดได้ได้นอนมาเนาะ
นะครับ
อืม
ไปใส่ไม่ได้ตามตลอดละมูมูซุ่มรอถ้าเอาโชคลาภ
มูน
นะครับ
หวยตั้งการ
อันนี้เขาก็
ปูบ่ติดรถมานำค่ะ
ครับตอนนี้เขาก็สิไปอิหยังก็สวอกสแวกอิหยังก็
สกายวอล์ก
วัดหนัง
สกายบอก
สกายวอล์กวัดนี้ล่ะวัดอิหยังเกาะ วัดหินภูหมากเป้งติ
เอ่ออยู่หม่องใดสกายวอล์กตั้งไปดู นะครับตอนนี้เราก็จะกำลังจะไป
ไปเลยค่ะเรามาให้สุดค่ะ
นะครับโอเคนะครับเราไปเจอกันที่สกายวอล์กนะครับ